วันนี้นะครับเราจะไปดูการหนึ่งหนึ่งระหว่างเดวันเต้ฟิก้าและลามูนนะครับผมใครที่ไม่รู้จักเขาเราไปทำความรู้จักเขากันเลยฮะเดวันเต้ฟิก้าคือใครนะครับผมเดวันเต้ฟิก้าคือนักบาสเกตบอลนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์เจ้าของช่องเดวันเต้ฟิก้านั่นเองนะครับผมประวัติของเขานะครับคือเขาเคยเป็น player ที่อยู่ในลีกดิวิชั่นสามมาก่อนนะครับผมแต่เมื่อ หก ปีที่แล้วเนี่ยเขาตัดสินใจมาเดินบนเส้นทางยูทูบเบอร์นะครับผมโดยผมบอกเลยนะครับเขาเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับผมที่ทำให้บาสเกตบอล community ใน YouTube เนี่ยมันโตขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ โดยคอนเทนต์ดังๆของเขาเลยนะครับก็คือการที่เขานะครับผมสร้างรถบัสขึ้นมารถหนึ่งที่เพื่อเอาไว้ทัวร์นะครับแล้วก็ไปเล่น street บาสตามเมืองต่างๆนะครับผมผมบอกเลยช่วงนั้นนี่ผมติดเขามากๆนะเขาทำให้แบบวงการบาสใน YouTube แม่งบูมสุดๆเลยนะฮะทำให้เขาเป็นหนึ่งในบาสเกตบอลยูทูบเบอร์คนโปรดของผมเลยนะฮะโดยสไตล์การเล่นของเขานะครับก็คือบอกเลยว่า handle ของเขาเนี่ยดีมากๆนะครับผมเลี้ยงคล่องแคล่วว่องไวเนาะแล้วก็เป็นคนที่ชูตแม่นมากๆนะครับรวมถึงการ finish ใต้แป้นการเลี้ยงเข้าไปใต้แป้นดีมากๆเลยนะฮะคนต่อมาครับลามูนครับผมคนนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเขาเป็นไอคอนของ street บาสอยู่แล้วครับคนคนนี้นะบอกเลยว่าชื่อเสียงที่ได้มานี่มาจากความเก่งของเขาล้วนๆนะฮะด้วยความที่ handle ระดับเทพนะครับเลี้ยงหลอกศัตรูเปลี่ยนทิศทางเก่งมากๆนะครับแล้วด้วยความที่เขาเนี่ยชูต tough shot ชูต moving shot ได้เก่งมากๆด้วยนะครับทำให้เขาเป็นหนึ่งในบาสเกตบอลยูทูบเบอร์ที่เก่งที่สุดใน community เลยนะฮะแล้วอีกทั้งมูนเนี่ยเป็น หนึ่ง วี หนึ่ง God อีกด้วยนะครับเพื่อนๆโดยวันนี้ครับผมเราจะมาดู สอง คนนี้ หนึ่ง หนึ่ง กันนะครับผมก่อนเราไปดูกันนะครับผมถ้าเพื่อนได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากคลิปนี้นะครับหรือ trick การเล่นบาสเล็กๆน้อยๆจากคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปลุยกันเลยฮะโอเคครับผมมาฮะเปิดเกมมาเป็นฟริก้าได้บอลก่อนนะครับผม
What's good, y'all?
โอเค
Today's video is sponsored by Prize Picks. Be sure to stick around the halftime so I can
คือโอเคผมขอบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับผมว่าคือใครหลาย ๆ คนที่รู้จักเอ่อสองคนนี้เนาะเข้ามาดูอาจจะคิดว่าแบบ อืม มูนเปิดก่อนแล้วว่ะ
My nigga, we gonna do whatever the fuck we want today.
Damn
That shit right there hurt me. That shit hurt.
first shot though มูน
We doing whatever we want.
โอเค เชื่อมูนแม่ง lock in เลยเหรอ ช็อตแรกมึง
Moon is up six oh right now, though.
โอเค bro เปิดมาสิบวิมึงเอาหกศูนย์แล้วนะมูน
And damn it, come on.
คือผมจะบอกงี้ เชื่ออ่านให้ดูมูให้ให้มูนแม่งเล่นก่อนแล้วกัน <laughs> มึงเวอร์เกินอ่ะมูน Oh my god bro
Oh my God. Yo, Moon is going fed. Moon is going stupid right now.
Oh my god มูน โอเคเอามา shut up เอาโอเคมูนเอาเลย bro no bro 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 <laughs> เดี๋ยวก่อน
Hoop, nigga. Hey, hey, don't say shit to Moon. Let that nigga hoop. Fuck them niggas. Fuck them niggas. Hoop, Moon.
Hell, yo, today the energy feels different,
bro โอเค หนึ่งนาทีมูนยังไม่ถึงหนึ่งนาที
bro. That whole trade situation with, with, with Draco taking the
มึงจะครึ่งมึงจะมึงจะครึ่งทางแล้วนะ
Rio just switched everything, and Moon is going insane.
Get your fucking job done, nigga. We at you niggas. We at you niggas. Y'all niggas want beef. Y'all niggas want beef. We gonna cook it well, nigga.
O G Moon is in the motherfucking building. O G Moon is in the motherfucking
คือเมื่อกี้ผมจะบอกว่า ทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้ที่รู้จักสองคนนี้เนี่ย จะคิดว่า ฟิก้าแม่งไม่ชนะหรอก เพราะว่ามูนแม่งคือหนึ่งหนึ่ง god ใช่ปะผมจะพูดงี้ แล้วผมจะบอกว่าเพื่อนๆอย่าพึ่งอย่าคิดอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้น เพราะว่าฟีก้าถ้าแม่ง lock in น่ะ คือแม่งโหดมากนะฟีก้ามันแบบ คือถ้าแม่งยิงสามลงแล้วอะ แล้วแม่งจะยิงลงรัวๆแล้วแบบได้ฟีก้านี่หยุดยากนะฟีก้านี่ถึงจะดูไม่โหดเท่ามูนแต่แม่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เป็นมามือที่คิดว่าถ้าแบบมันมัน on fire เมื่อไหร่นี่โหดจัด แต่ดูมูนแม่งทำมูนแม่งเปิด สิบหกศูนย์ ภายใน สอง นาที หนึ่ง นาทีเมื่อกี้ เหลืออะไรอ่ะ ฮะ
Moon is in the building. That's all I'm gonna say.
วันนี้ผมมาเชียร์วันนี้ผมมาเชียร์
He ain't stopping.
ฟิก้าแล้วผมเหลืออะไรอ่ะเพื่อน
Listen, all right. I, I'm kind of speechless right now.
หืม
I, I don't know how long the, he, Beasley's over there in their timeout talking crazy.
What the
Hey, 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 I don't want no barbecue sauce on this. I don't want no salt and pepper. I want you to burn that bitch to the gristle and make this nigga eat it.
ไม่เข้าบิลลี่มัน ปากดีชิบหายเลยเพื่อนใน The Next Chapter อ่ะ Oh my god
They bought the beef. Remember that. No.
Come on Friga bro please bro คือแม่งจบอย่างนี้ไม่ได้เลยเว้ย Oh my god thank god
Hey, hey, your turn.
คือถ้าแม่งไม่มี half time ให้ มูนแม่ง cool down ป่านนี้แม่งยิงลงไปแล้วฮะ โอเคมาฟิก้า วันนี้ผมมาเพื่อเชียร์ฟิก้านะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่า อ่า it's okay it's alright foul let's go
Hey, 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 it's okay.
เพราะว่าฟีก้าถึง แม้จะแบบ
It's okay. No, hey, hey, hey,
ไม่ได้เล่นโหด มาก ไม่ได้สไตล์การ
hey, hey, we at them.
เล่นสุดยอดอะไรเงี้ย แต่ผมบอกเลยว่าเมื่อ
We need him on our side.
หก ปี ที่แล้วที่
We at them.
ฟีก้าเขาเริ่มที่จะโพสต์คลิปลง
Nigga, that's the bullshit. We at them.
YouTube แล้วก็กลายเป็นยู
We need the refs on our side all day.
ทูบเบอร์บาสเกตบอลเนี่ย เขาทำอะไรหลายๆอย่างให้กับเขาเรียกว่าอะไร วงการบาส
Hey, hey,
community มากๆเลย
hey, that's the only, that's the only ones you gonna get them
เพื่อน ทำให้แบบ เรามีทุกวันเนี้ยของบาส community ใน
bullshit ass free ones.
YouTube อะเพราะเขานะครับผมแบบรักฟีก้ามาก
That's the only ones you gonna get.
เมื่อ ก่อนดูคลิปเขา
Them bullshit ass free ones.
ทุกวันเลยนะครับผมคือชอบมาก อ่า
Yeah.
damn
Hey, I don't want no olive oil on that shit.
you gotta hit some shots though man ถ้าฟี ก้ายิงไม่ลงอีกนิดนึงมูนน่าจะ
I want that nigga to eat the fucking paint, nigga.
take over แล้วฮะ
You hear me?
ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสเว้ย ยังมีโอกาสตราบใดที่เรายังไม่แพ้ เออ โอเค good D let's go good D
Hey, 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 hey. We ain't talking to your nigga, don't talk to my nigga.
Get your ass from over here.
Talking about?
Get your ass out of here.
Fuck you, fuck you niggas, say something, nigga.
ตัวปั่นจะผ่านเลยเพื่อนวิลลี่อะ Come on yes yeah
Big boy.
การเล่นของฟีก้าแข็งแรงมากครับ ผม ก็ชอบเลยนะ
That's fine, make him earn it.
อืม เวลาเขาไดเข้าข้างในคือแบบแม่ง โคตรชัวร์ฟีก้า
Cam, talk about it. This shit just woke this season up. Season ten just got shook up with a block blockbuster trade. How you feel?
Draco then shook season ten up.
อู้ nice move
Michael Beasley over there turned
โคตรชอบตรงเฮสี่เลยเพื่อนสังเกตฟิ
yesterday.
ก้าแฮะๆตรงนี้หนึ่งทีนะ
His vibe was a little different.
หยุดจังหวะหนึ่งให้มูนแม่งหยุดนะฮะ
He was more of a like a coach, had his team under control.
แล้วก็ dive เข้าในง่ายๆไป สวยมาก
And Rio Team Rio, you know, we gonna rock out regardless, win or lose, we gonna pop our shit.
อ่า
But now, like
เนี่ย
today, Beasley on a whole different vibe.
มุนก็ เล่น defense ดีนะหลายๆช็อตที่ฟิ
He in our faces.
ก้ายิงก็ไม่
I also wanna say, too, like,
ได้ ไม่ได้ให้ยิงง่ายๆนะฮะ
if you were offered
ถึงแม้จะนำสิบหก ห้า แต่ก็
fifteen hundred when the prize money itself can be fifteen hundred if you're on a winning team,
ไม่ยอมให้ฟีก้าเล่น ง่ายๆนะ
You don't have to worry about even winning it. You're guaranteed it.
มูน
So, like, you know, a lot of people might say, okay, yeah, Draco switched up.
ขอร้อง
But, like, for real.
I'm taking it.
Oh my god, thank god, thank god. เชี่ยมึง off balance ขนาดนั้นมึงยัง
Please let me get one.
จะยิงลงอีกเหรอ
Y'all niggas brought the beef today. Y'all brought the beef. We just cooking it.
Oh, no, that's good. I ain't mad.
Just miss, bro. Just
Every great empire came down from infiltration.
yes, yes.
I gotta blend in and kill you niggas from behind.
Let's go.
No.
มาเว้ย คือขอให้ฟีก้ากูยิงลงสักลูกสองลูกอ่ะ มึงบอกเลยจบแน่มูนอ่าไม่ปกติฟีก้าไม่พลาดลูกแบบนั้นนะ ลูก dive ข้างในอย่างเงี้ย All good, all good, all good. โอ้ good D มา Let's go.
Hey, hey, that's cool.
Lock in, lock in,
That's cool. You slow down a little bit.
lock in.
You straight?
เกมยาวครับ ยังไม่จบเร็วๆนี้แน่นอน ฟีก้าอย่าเพิ่งยอมแพ้ เออ
Hey, that's fine. That's fine. Good defense. Hey,
เจอกูหน่อย
we gonna have to do that again.
เจอฟีก้ากูหน่อย
Every good cake got salt and sugar, right?
Oh my god,
Hey, come on now.
that is tough.
Get up. That ain't no foul.
ไม่ ฟาวเหรอวะ
Get up. That ain't no foul.
ไม่ฟาวเหรอวะ
Get off my side. Get off my side. You ain't gotta be worried.
เชี่ ย
You ain't worried about me, and I ain't never went fishing for no dead fish.
กรรมการ ไม่ให้ฟาวอ่ะ
You understand that?
All good, all good, all good.
I love to fight, nigga.
อาจจะไม่เห็น
I love to fight.
โอ้ นี่ไง มาดิ
Cause it's the truth, nigga.
Good rip, good rip, let's go. Oh, damn moon, damn moon. แต่ผม respect อย่างหนึ่งของมูนคือแม่งแบบเล่นเต็มร้อยตลอดนะ เป็นคนที่แบบ Damn, that is so shifty, Moon. Stop. <laughs> เออแต่ผมชอบมูนแม่งเล่นเต็มร้อยตลอดถึงแม้จะสกอร์ห่างแค่ไหน opponent เป็นใครเก่งไม่เก่ง เล่นเต็มเล่นเต็มร้อยตลอดมูนชอบมาก
That's fine. Hey, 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 that's fine.
Yes,
You comfortable.
yes. ถ้าฟีก้า on fire แล้วหยุดยากนะ ถ้าฟีก้า on fire แล้วหยุดยากนะ
Yeah, that's a foul.
นี่ไงนี่ไงล่ะดันดันมึงอ่ะเออเอาเว้ย
Damn. Hey, get him out of the paint so my man can shoot the free throws at least.
Okay, come on, please. Figa.
I ain't never seen the coach. I ain't never seen the coach be in the paint when we shooting free throws. God damn. Get the coach out the game. Time out. We time out.
Let's go ฟริก้า
Come on.
ดีมากดี มาก
Catch your breath, catch your breath, catch your breath, catch your breath. Slow down. Hey, slow down. Look, look. On offense, he want to drive hard left and spin back right. Uh, going right, he only got that step back. You know what I'm saying? So when you guard him, guard him, take shade him right, because you know he only got that step. You know what I'm saying? And then, listen, listen, contest it. Contest it. You, you baiting him into it. You baiting him into it. So, oh, look, look, look. This is how you gonna get, get ready for it. He only shoot it like this. So, so when you, when you see him, ah, you, you sitting on his left, and he pick it up, crowd him. That's, you understand? If he make a tough shot, hats off, gentlemen. You understand? Offense,
It's gonna come.
Take a comfortable shot, slow down, pace. Look, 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 pace, look, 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 watch this. You know what I'm saying? Walk a nigga here, walk a nigga here, then get off of it. Everything ain't gotta be a hundred, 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 hundred. You know what I'm saying?
Let's go. อืม Yeah, that's your game. เนี่ยแหละ เนี่ยแหละฟีก้าที่กูรู้จัก แบบนี้ แล้วเนื่องด้วยจากเออฟีก้ามีน้ำหนักมากกว่ามูนประมาณเท่าไหร่สี่สิบพาวหรือหกสิบพาวไม่น่าจะสี่สิบพาวการเข้าในเป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เพราะว่าแม่งดันแล้วฟีก้าสไตล์การเล่นคือ
Rare missed free throw from Devontae right there.
เข้าใน หนักหน่วงอยู่แล้วเพื่อน แล้ว เร็วแล้วแบบว่า
The score is nineteen fourteen.
แข็งแรงแล้ว
He battled back from down sixteen.
ชัวร์ คือมันจะ ดีมากถ้าเข้าในเรื่อยๆเลยนะ
sixteen zero at half, and it's now nineteen fourteen.
แต่พลาด free throw ไม่เป็นไร แต่ได้กระจายการเล่นนี้ไปก็น่าจะ
Ow!
ช่วยได้เยอะ Let's go.
He hit his whole fucking arm.
เอ้ยมันมีบาง ครั้งที่
He hit his, he hit his whole arm while he was shooting.
ฟีก้าไม่โดนเป่าเหมือนกันรอบนี้ก็ให้ให้ฟีก้าบ้างครับ บิดรีบออกไป
Hey, hey, follow him, follow him, follow him, and I'ma argue it.
<laughs>
Follow him, and I'm arguing.
Bro.
Follow him, and I'm arguing it.
Oh, that's good D though. Oh no. Oh, that's good D.
Hey, hey.
แม่ มูนแม่งเล่น defense ดีชิบหายเลย
Yo, Kel, so Devontae started off down sixteen oh. It's now Devontae's on a fourteen to three run.
Yeah, bro. You saw yesterday he was shooting three for eleven.
That is shift, bro. โอ เคแม่งกันยากเว้ย
And you know what I mean? He came out of nowhere and just hit four straight for the win.
มูนอะ
So
คือแม่งได้ ฉายาหนึ่งหนึ่ง
all you gotta do is be able to try to contain Friga.
God for a reason bro อะ
He
กัน ยากจริง
if he gets hot, he could, he could black out at any moment.
ยากจริง ฮะ อ๋อ
Oh, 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 I help you, I'm help you, I help you.
yeah ฟาว
Don't grab that nigga hand again.
ฟาวชัดอยู่ฮะอันนี้
Fuck him.
<laughs> เหมือนจะชนอยู่ mid air นะ
Yeah, nigga, we up. Nigga, that was some dirty ass shit y'all did.
<laughs>
It ain't all love right now. No, Hey, hey, that hurts.
Let's go โอ้ย wait wait เออมันพลาด free throw นี่ Let's go โอเค โอเคแม่งพลาด free throw กันไม่หยุดแล้วเพื่อนทั้งทั้งคู่เลย โอ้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  It's okay, it's okay, it's okay ได้อยู่ไม่เป็นไร Oh my god Let's go โอเค Great D, great D. Nice jab อืมเข้าในรุนแรง นั่นแหละฟีก้า ใช้ body ตัวเอง สไตล์การเล่นของตัวเอง
It's all right.
ดันแม่ง กันจบเกมนั่นแหละ
It's all right. Get a stop.
Ooh, cameraman, you in the way, goddamn.
โอ้ spin เหมือนที่ โอ้ let's go man let's go man เข้าในแม่งโคตรชัวร์ฟิก้าผมบอกเลย สวยมากฮะ
Don't settle, don't settle.
Let's go come on จะเสมอแล้วเพื่อน yeah อ่า damn good D good D good D มูนเล่น defense ดีมาก offense โหดไม่พอเล่น defense ดีมาก That's so
Oh my God.
โอ้โหจะพูดเลยแม่ง
Come on, bro. He telling me he fouled me, bro.
ไกลชิบหาย เออฟิก้ากูเอาบ้างดิ อันนี้ไงฟิก้ากูเอาบ้างดิบอกแล้ว On Fire แม่งหยุดยาก
Stop counting me out.
On Fire แล้วแม่งหยุดยากนะครับ โอ้โห เอาอีกลูกไปดิเอาอีกลูกหนึ่งไปดิ
Mo, hey, Mo, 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 Mo.
เอ
You gonna let him foul you and
อ
Fuck off my court.
Get him off the court. Get him off the court.
เออ แม่ง
don't let him foul you and keep letting him get clean shots. At least, at least foul him back.
เอ อ On Fire แล้วหยุดยากนะฟีก้ากูอ่ะ มูนมึงหนึ่งหนึ่งก๊อตมาจากไหนอ๋อ no wait that's ฟีก้าบอลเดเอาโดนขามูนไหม อ่ะ
Now they, hey, now they call a foul on you, I'ma argue the shit out that motherfucker.
อ๋อ แม่ น
We ain't playing no more today.
หรือโดนขาฟีก้าวะเมื่อกี้อ๋อแนวนั้นอ่าเชี่ยคือไม่แกเป็นช็อตของมูนเลย ปกติแม่งจะลงแล้ว โชคดีแม่งไม่ลงฮะ
Hey, what? Hey, what?
อ๋อ that's insane defense bro มือแม่งเร็วชิบหายเลยมูน
Stop fouling.
Oh, that's tough.
That's tough.
That's so tough, bro.
Yo, this is this is a game of a century right now. Especially the storyline of what happened right before this.
Oh, that's so tough. That's
The gym was erupting about that trade.
that is tough. ทำอะไรไม่ได้ ครับ
Actually, sorry, the gym was erupting not even about the trade.
defense ดีแล้ว อะฟีก้า กูอะ
It was the buyout of Draco.
ฟาวแล้วด้วยแม่งยังลงอีก แล้วมันยังยิง free throw ลงอีกมู
twenty-four twenty-four. This could be two or three possessions, and it is over.
น It's all good เสมอ Let's get grid defense ดีๆ แล้วจบ defense ดีๆ แล้วจบฟิก้า แต่มูนแม่ง defense Yes good D good D ขนาดขนาดฟีก้าเล่น defense แบบ ใครขนาดนี้นะ ชิดขนาดนี้แม่ง มูน แม่งเกือบจะยิงลงตลอดแล้วเพื่อนสังเกตดิ
Follow him back.
มูนแม่ง tough shot maker ของจริง Oh damn Oh my god ฟรีกา Oh my god let's go let's go let's go yo กูบอกแล้วฮะ ถ้าแม่ง lock in อะถ้าแม่ง on fire อะหยุดยากผมบอกเลย อ๋อ เอ้ยเอ้ย
Fuck are you?
เอ้ย
On the court. I took both your first two picks.
I cost too much. I cost too much.
บอกแล้ว
Pay it.
Oh my god bro
That's what I'm talking about.
เชื่อขนลุกเลย เชื่อไม่คิดว่าฟีก้าแม่งจะชนะ สิบหกศูนย์ มา สามสิบ ยี่สิบสี่ แม่ง what
I just said this motherfucker
แม่งตาม สิบหก แต้ม ตาม สิบหก แต้มนะเว้ย แล้วมันกลับ Oh my god เชื่อผมไม่คิดว่าแม่งจะชนะด้วย เอาจริงมูนแม่งระดับนั้นนะ โอ้ respect bro ฟรีก้าแม่ง let's go bro
could black out at any moment, and what the fuck did he just do?
The, the step back to the corner.
Crazy. Crazy rules. I had him cut
So I said, as soon as you shot, I knew it was going in. But guess what? But guess what? Fuck y'all niggas, get off my side, man. We still up. We still up. Come on, nigga, we still up.
All right, that's the end of the first game.
เอ้ย จี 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 ครับ ของจริงว่ะฟิก้า เชี่ยไม่คิดว่าแม่งจะ ไม่คิดว่าแม่งจะจบแบบนี้ สุดยอด ไอดอลเลยพี่ นะฮะ ไม่เสียแรงที่ชอบมาตั้งแต่หกปีไม่ใช่หกปีที่แล้ว สามสี่ ปีที่แล้ว สุดยอดครับดีฟิก้า respect bro respect Moon ด้วยนะ Moon แม่งเล่น defense ดี แล้วก็ humble เหมือนเดิมนะครับ คือถึงแม้ Moon จะแพ้ แต่ Moon ก็ยัง respect ฝั่งตรงข้ามยังแบบ humble เหมือนเดิมอะนะครับ ก็ hats off to Moon ด้วยนะครับ respect ทั้งคู่เลย จี จี นะครับ เกมนี้สุดยอดมากนะครับผมใครอยากดูบาสมันๆแบบนี้สามารถไปดูได้นะครับ ที่ The Next Chapter นะครับผมมีคลิปบาสมันๆให้ดูมากมายนะครับผมขอบคุณคลิปจาก The Next Chapter ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ดูจนจบนะครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าใครอยากให้ดูคลิปอะไรก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ